ดีอันที่สามนี่ก็ ก็คือสิบ่มีหยังดอก ก็สิได้ให้ แม่กับพ่อเพิ่นพ้อกันได้บาดนี่ <laughs> รอรุ่นเด้อสิเป็นแนวใด ทางนี้ก็เว้าสู่นางหลาฟังนางหลาก็ดีใจ ข่าวข่าวแล้วก็ดีใจได้ร่วมกับแม่เฒ่าเนาะกลางคืนมาโทรมา หลังไมค์คุยกับแม่เฒ่า คุยกันยาวเลยก็บ่เคยนะเพิ่นก็อยากเว้ากับเมียเพิ่น ให้พามาเด้อพาเมียผมมาเด้อเพิ่นว่า
เออล่ะ
เป็นยังงอแง
ข่อยอัน
ฮะ
ข่อยสิชวนเจ้าไป
ไม่ใช่
ประเทศไทย
จะไปหลุดจะไปนี่
เจ้าสิไปนำข่อยบ่
ไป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 
ข่อยสิพาเจ้าไปหาลูกสาวเจ้า
อืม
ไปหาไปหานางบุ๋มบิ๋ม
มาเลยบอบอบอเลยบอบอบอ จะเอายังสะมาละสิเอายัง
เด้อ
อืมอืมอืม อืมอืม
ข่อยสิจ่ายให้ดอกค่ารถค่าล่างค่านั่นค่านี่ฮะข่อยอยากให้เจ้าได้เห็นลูกสาวเจ้า
เออโชว์โชว์
เด้อ
บ่
เฮากับป้าให้
เออ
เมื่อกี้นี่พาเพิ่นไปเบิ่งอันรถถีบไฟฟ้าพี่น้องอ้นบ่อยากให้แม่เปลืองน้ำมันรถขี่ไปขี่มาคู่มือเนาะเบิดหลายเติบได้ จังว่าอยากไปเบิ่งรถไฟฟ้าให้เพิ่นเงอะไปเบิ่งถามราคาราคาไว้เป็นได้มักอยู่บ่มีเล็งตัวใดไว้อยู่บ่
มักดูมักสีแดงค่ะ
มักสีแดง สิซื้อให้เพิ่นแหละพี่น้อง
มักสีแดง
รอบ่กี่มื้อดอก อ่า อาทิตย์นี้แหละ อาทิตย์ที่มาเนี่ยฮะ
รถคันนั้นหันมาบ่ได้ละขาลอยละยันบ่ได้
บ่
ไปค้นเครื่องอันนั่งหลาลบไปลบมาไปลบมาเลยบัดสิมาพี่ปัดยันบ่ได้ในขาลอย
ขี่รถไฟฟ้ามาซ่อนกันมาก็ได้
เปลี่ยนคันนี้มาบัดนี้
มันแล่นได้สี่สิบกิโล ไปกลับได้ มาเอาเรือนข่อยแล้วก็เสียบหั่นเด้ มองเสียบก็มี
ก็ให้มาอยู่เพื่อนแม่นี่แหละมันจังบ่เสียค่าน้ำค่าไฟหลายหม่องนะมันเปลือง
เวียนไอดีแอร์นี่
เย็นเนาะ
อืม
แอร์
แอร์ได้นี่ คักแท้นี่
เย็นเย็นนะหนึ่งใจ
ข่อยเอาไปตั้งอยู่ห้องโถงเป็นยังเนาะ
เออ แม่นความมันอะไรเนาะ
อืม
เป็นอะไรก็
ตั้งห้องโถงข่อยนะ
ตั้งแต่ตู้เย็นเลยเนาะ เออตั้งแต่ตู้เย็นเลยตั้งขนาดนั้น
ต้องถามเจ้าของผู้เขาซื้อเนาะ search เข้าไปก็ได้ตัวนี้ราคาเนาะ ยี่ห้อนี่ คนสนใจอันนี้แหละได้พี่น้องเอ้ย
สนใจแน่ตั้ง
อ่าสิได้ไปตั้งห้องโถงนะ